ซื้อกับข้าวนะ รถกับข้าวมาแต่เช้าเลย
อะไรจ๊ะ
อะไร
ขนมไง
กินเป็นขนม
อันนี้ของใคร
ขนม
นี่อะไร รังนก
นี่เลยจ้า มาซื้อขนมเยอะแยะเลยจ้า
ของไม่เยอะ
เท่าไหร่
เป็น 5 เนาะ
ไปไหนอ่อนน่ะเนี่ย
ซื้อกับข้าวดีกว่า
นี่กับข้าวเยอะแยะ
ไปล้างมาละ
อ่ะ อ่ะ
ไปเอาล้าง
ได้ยัง
ฉันได้ขนมนะ
60
โอ้ย หล่นแล้วแม่
คนปันนี้รัก
เอานั่น
มีแต่ไก่
20
ปลาน้ำแดงขึ้นแล้วเหรอ
ได้กันดีวันเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
ไก่อะไรบ้างเนี่ย ไก่หรือหมู
ครับ
หมู แกงบอนเขาก็ใช้หมูจ้ะ
ต้องครบเจ้าเดียวกันไหมเนี่ย
เจ้าเดียวกัน มีเจ้าเดียวเนาะ
เอาแกงก่อน
แกงบอน
ขอถุงใบดิ
ต้มให้ตุ๋น
ใส่ขนม ได้
ขอถุงใบนึง
มีแต่ปอด
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เอานี่ดีกว่า ไส้เยอะ
อ่ะ เดี๋ยว
ไอ้นี่ไม่กินหรอก ปอด
มะนาว มะนาวถุงเท่าไหร่
10 บาท
คือเขากินไปก่อน เขาจะพ่องกำลัง
กำลังติดดอกนะ
ติดลูกแล้ว
ติดลูกแล้ว
โอเค
อันเท่าไหร่เนี่ย
ยังบ่
20 บาท
ตำมันบ่อย
คือพร้อมแต่ 20
เอาชุดละ 10 บาทใช่ไหม
เออ ไม่เอกกินอยู่ เอาหมี่ เอาหมี่เนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ เฮ้ยมา
น้ำมันเนี่ย
ไม่เคยเห็นกู
อืม
โอ้ยผักบุ้งงามงาม เออ
เอาน้ำ
ผักบุ้งงามมาก
โอเคโอเค
มันไม่เคยเห็นนะ
20 2 4 6 7 8 9 10เป็น100พอดี
ยาวไว้ขนาดเลยมันคือ สูงเป็นศอกเลย
อ่ะหนุ่มช่วยอันแค่นั้น
ยันแต่มันหลุดตรงนี้ข้างแล้วมันมา
ฝุ่นเมื่อคืนเขามาฟงสร้างว่ามีฝุ่น
ไม่มีอยู่บ้านผมมีพ่นที่นี่นะ
เมื่อคืนนี้
ดูนะวัดเพชรบูรณ์นะมี 2 4 6 7 70 บาทครับ
ก็ลืมนะ ถ้าจะไปอยู่แล้วเพิ่งจะมาเสีย พ่อค้าจะหนีแหละ ทำอะไรกินห้าผัก
อืม
ทำครัวเองนะไงมาซื้อกับข้าว
อยากกินอะไรก็
<laughs> อยากกินอะไรก็ซื้อเอา
อืม
นี่ เนี่ยไปทอดกรอบ
ตัวมันเล็ก
ๆโอ้ยเล็กนี่ก็ดี กินตัวใหญ่ได้
กินชอบ
ไม่สุก
ชอบกินสุด
พระมาแล้ว พระมาพร้อมกับข้าว ฝนตก ต้นไม้เขียวชอุ่ม เละเทะหมดเลย น้ำไหล